สนับสนุนโดย Your First Stock วางแผนเลือกหุ้นลงทุนคุณภาพ
สวัสดี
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 ค่ะ
ค่ะมือใหม่
ครับ
Turn Pro กลับมาแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่ากระแสเรื่องของ
ครับ
ฟินเทค
ใช่เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันมาเร็วแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆในทุกวันนะพี่แต่
อืม ใช่เลยมันมาจริงๆเติบโตพร้อมๆกับคลื่นเลยนะ
อืม
ฮะคลื่นอะไร
<laughs> คลื่นคลื่น สี่จี
อ๋อ
อ๋อเออใช่ใช่จริงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมันมีสี่จี
ครับ
เกิดขึ้นใช่ไหมเราจะรู้ตัวเลยนะว่าเออเราใช้ข้อมูลหรือ
ใช่
Data พวกเนี้ยผ่านเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย
เยอะขึ้น
ใช่
ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้น
ใช่เดี๋ยวนี้
มันไว เราสามารถดาวน์โหลดข้อมูลอะไรที่หนักๆได้
อืม
พี่แต่เห็นความสังเกตเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งนะอย่าง
อืม เออ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เมื่อก่อนพอเข้าถึงบ้านปุ๊บต้องเปิดทีวีก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดทีวีนะ
ใช่ เออ
เดินไปชาร์จแบตโทรศัพท์
อืม
เออจริงจริง
เพราะว่า
อืม
นางก็เล่นมือถือเยอะเหมือนพวกเราแล้วนะ
ถูก
พฤติกรรมพี่แต่ก็
ถูก
เออ
เปลี่ยนนะเข้าบ้านปุ๊บเปิดตู้เย็นก่อนเลย
ยังไง <laughs> กำลังเหิบกำลังเหิบซื้อของไว้ช่วงนี้ซื้อตู้เย็นใหม่ไงอยากแช่อยากแช่
เออ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พี่แต่บอกมันพิสูจน์ได้นะคะว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้จำกัดแค่คนอายุน้อยๆเท่านั้นละ
ถูกต้อง
ครับ
ทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้ต้องเริ่มที่จะปรับตัวเช่น
อืม
อืม
เดียวกันกับนักลงทุนระดับตำนานที่หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์นะที่ท่านนี้เนี่ยมาพูดถึงกระแสฟินเทค
อ่า ก็คือดรนิเวศนั่นเอง
ใช
เออ่
เขียนในบทความไว้ว่า ฟินเทค กับการลงทุน
อืมอืม
เออ
เออ เขาบอกว่าจริงๆแล้วการที่มี ฟินเทค เข้ามาเนี่ย มันถือว่าค่อนข้างที่จะมีบทบาทที่จะเปลี่ยนหน้าการลงทุนไปเลยนะ
อืม
เปลี่ยนแปลงบทบาท
อืม
วงการ
การลงทุน
ยังไง
อืม
โดย โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นตลาดหลักทรัพย์โบรกเกอร์อะไรเงี้ย
อ่าอ
เขาก็
อ๋อเออ
่า
ต้องมีการปรับตัวเหมือนกัน
จริงจริง
อืมอืม
บางบริษัทที่จริงๆแล้วรายได้หลักๆของโบรกเกอร์อย่างที่เรารู้กันอยู่ก็คือเรื่องของ volume
อืม
เพราะฉะนั้นดรเลยให้มุมมองว่าสังเกตว่าแอปพลิเคชัน ฟินเทค อะไรที่เข้ามาแรกๆช่วงใหม่ๆเนี่ย มันจะเน้นไปอยู่ที่การให้ข้อมูลของเรื่องราคาสัญญาณซื้อขาย
อ่ะ
เพื่อที่มีการซื้อขายในระยะ
อืม ให้เทรดเยอะๆ
อ่ะ
สั้น
อืม
ก็คือถ้าเกิดเป็นแนว วี ไอ เขาจะเทรดไม่บ่อยหรอก
อืม
ใช่
เออก็คือจะซื้อลงทุนเป็นเม็ดเงินทีเดียวแล้วก็ทิ้งให้หุ้นมันเนี่ยเติบโตไปจนถึง
อืมอืม
ครับ
target เขาตั้งไว้แต่ถ้าเกิดเป็นแบบแนว
อืม
trader หรือแนวที่แบบว่าเทคนิคหน่อยก็จะซิ่งซิ่งเนี่ยก็จะมีการเทรดเยอะขึ้น
ก็
ก็จะได้ค่าตรงนี้เยอะหน่อย
อืม อืมอืม
อืม ก็คือเป็นเน้นกลยุทธ์ในระยะสั้น
ค่ะ
อืม
ก็สังเกตว่าแต่ละโบรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ระยะยาวเท่าไหร่นะ
อืม
อ๋
อืม
หรือลองไปสังเกตว่าแอป
อ อืมอืม
ในแต่ละโบรกก็อาจจะเป็นเน้นการซื้อขายระยะสั้นหรือเปล่า
อ่าดูชาร์ตดูกราฟดูเทคนิคอลนะ
อ่า
ครับ
แต่จริงๆมันก็แล้วแต่อันนี้ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ความเขาเรียกว่า
อืม
ความถนัดส่วนตัวของ
แนวของนัก
ครับ
เราว่าเราอยากเราชอบในการลงทุนแนวไหน
ลงทุน
อืม
ใช่
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยณทุกวันนี้มันก็เริ่มมีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าอาจารย์นิเวศมองในมุมว่าโอเคฟินเทคที่เกิดขึ้นนะส่วนส่วนใหญ่อาจจะเป็นใน
อืม
อืม
รูปแบบนั้น แต่ว่าก็เริ่มมีบาง
มีไหม
นางบรกอืม
เว็บไซต์บางแอปพลิเคชันอย่างเช่นจิตตะ
ครับ
อันนี้ก็มาแนวใน
ใช่
Fundamental เลย
ใช่เลย
ซึ่งดรก็บอกเองเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้พูดชื่อตรงๆเพราะว่าจริงๆแล้วแนว
อืม ค่ะ
วี ไอ มันก็มีสายอันหนึ่งที่เป็นกลยุทธ์ก็คือเหมือน Magic Formula นั่นแหละ
อ๋อ
อืมอืมคือสูตรสำเร็จ
ใช่ใช่
ใช่ครับจริงๆแล้วผลประกอบการในอดีตอ่ะมันถือว่าถ้าใช้สูตรเนี่ยมันก็ได้ผลตอบแทนที่ดีนะ
อืม ค่ะ
อืม
แล้วก็มีการรีวิวพอร์ตทุกๆหนึ่งปี
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยาวนานสักทีเดียว
อืม
อืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็บอกว่ากระแสเนี้ยมันก็เริ่มมาบางโบรกเองก็เริ่มที่จะปรับตัว
อืม
เริ่มที่จะเริ่มไม่ได้เริ่มให้ความสนใจกับกลยุทธ์ระยะสั้นเท่านั้น
อืม
ก็จะเริ่มมาให้ความสนใจกับกลยุทธ์แบบนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช
แต่พี่เห็นด้วยกับของทีน่าแล้วก็ดรนิเวศควบคู่กันไปนะไม่อยากให้แบบมองแค่ว่าเราเป็นแนวอะไรแล้วต้องเฉพาะแนวนั้นเท่านั้นบางทีถ้าเกิดเราเรียนรู้ไว้ทุกทางอ่ะมันยิ่งสร้างโอกาสการลงทุนให้พวกเราได้มากยิ่งขึ้น
่ อืม ถูก ใช่จะบอ
ครับ
เออ
กว่าแล้วเดี๋ยวนี้ด้วยเทคโนโลยีที่เข้าถึงง่ายขึ้นนะทีน่ามีโอกาสได้คุยกับพี่ๆนักลงทุนหลายท่านนะ
อืม
ครับ
ตอนแรกเราก็ไม่คิดเหมือนกันนะโอ้พี่เขาดูแบบว่าโอ้ศึกษาพื้นฐานชอบพื้นฐานมากเลยแต่พอเรื่อง
อืม
คุยกัน
ของแบบกราฟมันเข้าถึงง่ายดูไม่ยากเอาดูซะหน่อย
อืม ครับ
กลายเป็นว่าบางทีการเอามาผสมผสานกันด้วยอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันทำให้เขาหาจังหวะการลงทุนได้ดีขึ้น
อืม
ใช่ใช่
ครับ
เออเพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปปฏิเสธก็ลองมองมองไปอะไรถูกใจเราแล้วก็มาปรับใช้อะไรไม่ถูกใจก็ศึกษาไว้เป็นข้อมูล
ใช่ อืม ครับ
ก็เผื่อเวลาวันใดวันหนึ่งมีโอกาสขึ้นมาก็จะได้ไม่พลาดตกขบวนรถกับเขาไป
ใช่ ใช
ใช่จ
่
อืม
ริงมันก็ผสมผสานกันได้แหละอยู่ที่ความสะดวกใจของเรา
นะคะ เออ แต่ต้องบอกว่าอาจารย์นิเวศเขียนบทความนี้ได้ดีทีเดียวนะคะก็
ใช่
ใช่ครับ
อยากให้ลองไปอ่านดูเพราะว่าให้เป็นตัวอย่างของการเรียนรู้ที่จะปรับตัวไปกับกระแสเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้น
อืม ใช่ครับซึ่ง
อ่า
อืม
เบรกเนี้ยผมก็ได้ผ่านจะพาทุกคนไปดูว่า
อืม เออตัวอย่างใช่ไหม
มีโบรกโบรกหนึ่งใช่เป็นของหลักทรัพย์บัวหลวงนั่นแหละ
อืม อืมอืม
ค่ะ
เขาจะมาพูดถึงกระแสฟินเทคแล้วก็มีแอปพลิเคชันอะไรใหม่ๆ
อืออือ
ที่จะ
อืม
อืออือ
มาเตรียมความรู้ให้กับนักลงทุนให้สามารถลงทุนได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
อืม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 
อืมความรู้ใหม่ๆแบบนี้ทางรายการจัดเต็มให้คุณผู้ชมแล้วแต่ว่าต้องพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าไปตามต่อกันน้องเพชรกันค่ะ
ค่ะ